ความรักไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ทำยังไงให้ไปต่อนะครับ เรามารับฟังกันครับ อย่างที่เขาว่ากันนะครับ เวลาเปลี่ยนใจคนเราเปลี่ยน อันนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ ความรักเนี่ยไม่มีทางเหมือนเดิมทุกวันนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะรักมากขึ้นหรือรักลดลงเนี่ยก็คล้ายกับอารมณ์กับความรู้สึกของคนเราที่แปรเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ชีวิตคู่เนี่ยคือการเข้าใจกันและกัน การเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบอะไรนะครับ ไม่ชอบอะไร คิดยังไงบ้าง อารมณ์วันนี้เป็นอย่างไร แต่ละวันเขามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ การที่เราเข้าใจเราก็จะจับจังหวะที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งได้ถูก หรือเราจะหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เขาไม่ชอบได้นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการให้เกียรติกัน การเคารพกันนะครับ แล้วก็การให้ privacy ซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกคนควร concern นะครับ ซึ่งปัญหาทางจิตเวชเอง โดยเฉพาะโรคซึมเศร้านะครับ หมอเปรียบเสมือนยาพิษของชีวิตคู่เลยนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มอาการซึมเศร้าเนี่ยทำให้เราจิตตก คิดในแง่ลบนะครับ แล้วก็มีอารมณ์เชิงลบออกมาในครอบครัวนะครับ ซึ่งอาจจะสร้างความบาดหมางในครอบครัวได้ หรือว่ามีผลกระทบต่อ relationship ได้นะครับ หมอแนะนำว่าให้พาคู่ชีวิตมาประเมิน แล้วก็ตรวจรักษาทางจิตเวชนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะปัญหาของโรคซึมเศร้าในสมัยนี้นะครับ รวมถึงโรคจิตเวชในหลายๆอย่างเนี่ย อยู่ในครอบครัวแทบทุกครอบครัวในประเทศไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมออยากให้เข้าใจกันและกัน แล้วก็นำมาสู่การรักษามากกว่านะครับ รวมถึงปัญหาชีวิตคู่ทั่วๆไปเลยในบุคคลทั่วไปเองนะครับ หากมีปัญหาชีวิตคู่เล็กๆน้อยๆเองก็ตามเนี่ย การหาตัวกลางนะครับ หรือว่าการหาจิตแพทย์หรือนักจิตเองก็ตามนะครับ ที่จะเป็นตัวกลางคอยไกล่เกลี่ยหรือคอยช่วยกระตุ้นให้มีการสื่อสารระหว่างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นในเชิง positive หรือเชิงบวกนะครับ เราก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวนะครับ ยิ่งยืนยาวต่อไปครับ